รวมเนื้อชาติไทย เป็นประชารัฐ ชาติไทยของไทยทุกส่วนสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ ธัมมังนัมสสามิ คำปฏิญาณตนนักศึกษาระยะสั้น
1
1
จะตั้งใจฝึกอาชีพ
จะตั้งใจฝึกอาชีพ
ตามที่สนใจอย่างเต็มที่
ตามที่สนใจอย่างเต็มที่
เพื่อทำเป็น
ยกย่องพระคุณครู
และสถานศึกษาแห่ง
จะอุทิศตน
นำวิชาชีพที่ได้ฝึกฝนมานี้
นำวิชาชีพที่ได้
จากบ้านวิจิตรพัฒนา ตำบลนาดี อำเภอสุวรรณคูหา จังหวัดหนองบัวลำพู คนสู้ชีวิตคนหนึ่ง ฟันฝ่าอุปสรรคความยากจนอย่างไม่ท้อแท้ แม้จะประสบปัญหาทางร่างกายอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่การเลือกเกิดไม่ได้ ก็ไม่ใช่ปัญหาและอุปสรรคสำหรับนายวิกูล ภูวิชัยแม้แต่น้อย หลังจากจบการศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 จากโรงเรียนกุดดินจีพิทยาคม เมื่อปีพุทธศักราช 2532 มาแล้ว วิกูลใช้ความพยายามใฝ่รู้ จนจบชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ที่ศูนย์การศึกษานอกโรงเรียนจังหวัดอุดรธานี เมื่อปีพุทธศักราช 2539 จากนั้นก็เปลี่ยนเส้นทางชีวิตสู่โลกอาชีพ ด้วยการเข้าศึกษาหลักสูตรระยะสั้น 225 ชั่วโมง วิชาช่างตัดผมเบื้องต้น จนจบหลักสูตรเมื่อปีพุทธศักราช 2533 และเดินทางกลับบ้านเกิดด้วยความภาคภูมิใจที่ได้ใช้วิชาชีพในร้านตัดผมที่บ้านวิจิตรพัฒนา และกลับมาเพิ่มพูนทักษะวิชาชีพช่างตัดผมชายอีกครั้ง ที่วิทยาลัยสารพัดช่างอุดรธานี เมื่อปีพุทธศักราช 2534 จนเดินทางข้ามจังหวัดไปเป็นช่างตัดผมอยู่ที่กรุงเทพปีเศษ จากนั้นย้อนกลับมาที่อุดรธานีอีกครั้ง ด้วยการถูกชักชวนให้มาเป็นช่างประจำอยู่ที่ร้านอาลีเกษาหลังเรือนจำอุดรธานีเป็นเวลา 5 ปี วันที่ 8 กันยายน พุทธศักราช 2540 โชคชะตาบันดาลให้หนุ่มน้อยวิกูลมีร้านตัดผมเป็นของตัวเองด้วยคำแนะนำสั่งสอนและได้รับขวัญกำลังใจจากอาจารย์สอนตัดผมคนแรกของวิทยาลัยสารพัดช่างอุดรธานีจึงทำให้เกิดวิกูลบาร์เบอร์ซึ่งเป็นร้านที่เช่าอยู่ตรงข้ามวิทยาลัยสารพัดช่างอุดรธานี ถัดมาอีก 7 ปีวิกูลได้เก็บหอมรอมริบซื้อบ้านเป็นของตนเองที่สี่แยกวัดบ้านจิก และเปิดกิจการเป็นของตนเองเมื่อวันที่ 1 มกราคม พุทธศักราช 2548 ที่บ้านเลขที่ 487/3 ตำบลหมากแข้ง อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี ตลอดเวลาที่ประกอบอาชีพช่างตัดผม วิกูล ภูวิชัยได้ตั้งใจให้บริการแก่ลูกค้าด้วยความเอาใจใส่ ทุ่มเทอุทิศตนช่วยเหลือสังคมให้บริการกับชุมชนและเข้าร่วมกิจกรรมกับวิทยาลัยสารพัดช่างอุดรธานีทุกครั้งด้วยความเต็มใจ